สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม MiZoRu นะครับเราก็จะมาสุ่มต่อกันเลยนะครับแต่ก็ยังไม่รู้เลยอะว่าจะเอาไปเล่นกับใครแต่ว่าสุ่มไปครึ่งทางแล้วไงมันจะหยุดก็ไม่ได้นะครับต้องไปกันต่อใช่ไหมทุกคน 3,000 เพชรเราปิดแน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นความเชื่อไม่ใช่ความจริงก็โอกาสที่จะออกเนี่ย 1.1% สำหรับแพ็กการ์ดพรีเมียมธรรมดานะแต่ถ้าเป็นซูเปอร์เนี่ย 1.8% สำหรับวัตถุดิบหายากนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่า 3,000 เพชรเราจะปิดหรือไม่นะครับ มาแล้วเห็นไหมเห็นปะไม่ได้ยากนะ เนี่ยถ้าเราสุ่มรัวตอนคลิปที่แล้วจะมาไหมไม่มานะครับอันนี้เราไปเล่นเกมมา3เกมนะครับก่อนที่มาสุ่มเนาะเราสุ่มไป500นะเราค่อยไปชูชาชูชากันนะครับยังไม่มานะเนี่ยนะ550แหละประมาณนั้น เนี่ยเห็นปะไม่เห็นนะครับไม่มี <laughs> ไปกันต่อดูซิว่า500เนี่ยเราจะได้มา2อันเลยปะเนี่ยมาแล้วไม่มานะครับผม เฮ้ย lucky มันไม่มีนะทุกคนเราจะดูให้ดูเลยนะมันไม่มีนะ lucky นะ lucky นะเห็นปะเห็นปะไม่เห็นนะครับไหนอะ <laughs> เฮ้ย lucky มี lucky มีอะไรอะ แร่สายรุ้งพลังงานระดับสูงอ๋อใช่ถูกแล้วมี 3% เลยนี่หว่า lucky มา 3% มา 3% ครั้งที่1 3% ครั้งที่2 3% ครั้งที่3ยังไม่มี 3% ครั้งที่4มาแล้วไม่มานะครับผม 3% ครั้งที่5ยังไม่มี 3% ครั้งที่6พอพุพะพุพะไม่มีนะครับ 3% ครั้งที่ไม่มาแน่นอน 3% ครั้งที่8 3% ครั้งที่9อย่าลืมมาสุ่มตรงนี้นะมีโอกาสออกนะ หลอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ความจริงหรือเปล่า 3% เนี่ยจริงหรือเปล่า มานะครับ200นี้ได้2อันแน่นอน อันที่1กำลังจะมาอันที่1มาแล้วไม่มี อันที่1กำลังจะมา ไม่มีนะครับอันที่1กำลังจะมา ไม่เป็นไรอันนี้แหละเฮ้ยเกินแต่มาไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วจะมาบ้างไหมอะฮะ นี่นะตอนนี้ขาด2อันนะครับไปเล่นกันนะครับ เล่นอะไรก่อนเล่นอะไรก่อนเลยมาสุ่มมันต้องโป๊ะปาโป๊ะปาก่อนไม่งั้นจะไม่ออกนะครับชุบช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 ับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิค เนี่ยเราต้องกดไปเรื่อยๆกดไปเลยกดไปไหนก็ได้ครับกดไปก่อนแต่อย่ากดเข้าเกมเอามาต่อ Angel Devil Devil เลย Angel อะไรอ่ะไม่เกี่ยว Angel Devil Devil Angel มาจากไหน นี่เราจะมาสุ่มจี้เครื่องรางนี่ขาดนิดเดียวนะขาด4อัน4ชิ้นปิดเลยมาชิ้นที่1ยังไม่มีครับผมไป เอ้ยเราไม่ใจเย็นนี่นะ กดไปพุบพับพุบพับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉัน ต้องใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ หายใจเข้าลึกๆนะใจเย็น เราจะมานะใจเย็นไว้ เอาใหม่นะครับยังมีโอกาสอยู่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ต่อไปจะชนะแล้ว ต่อไปมาไหมล่ะ เฮ้ย500นี่ไม่เอาเอ้ยมาแล้ว2อัน1อันนั่นแหละขาด3อันครับผม3อันเท่านั้น3อัน มาอีกอันหนึ่ง อีก 1,000 เพชรต่อไปเราต้องปิดแน่นอนนะ 1,000 เพชรต่อไปต้องปิดแน่นอนชิบชับชิบชับชิบชับมา ไหนลอง100ซิมา มาไหมล่ะเอ้ยทองเยอะนะ S บวกทุกอัน S บวกทุกอัน นั่นแหละทองไปงั้นแหละนะทองไป เฉยๆไม่มีอยู่ดี เนี่ยจะมีไหมล่ะเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย100เพชรอ่ะทุกคนเนี่ย100เพชร โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน่ะ มีไหมเล่าไม่มีมาดู 3% เราดีกว่ามา 3% มาสักอันจะดีมาก ต้องไปทำ auto click แล้วไอ้ตรงเนี้ยนะ แบบรัวๆรัวๆกดทีเดียว10กล่องไม่ได้เหรอ ไม่มาเลยครับผมไม่มา10กล่องออกมาสักอันนึงมา 3% ออกมา เขียนไว้อ่ะ 3% จริงหรือเปล่า A บวกอ่ะสายรุ้งอ่ะ เฮ้ยจี้มันเต็มนะนี่นะ จี้มันเต็มนะเนี่ยทุกคน อย่าเร่งรีบอย่าเร่งรีบยิ่งรีบยิ่งไม่มานะทุกคนนะยิ่งรีบยิ่งไม่มา เห็นป่ะเมื่อกี้เราหยุดไปเล่นเกมมาแล้วมาส่งเนี่ยออกมาเลย นี่ขายทิ้งไปเลย ขายหมดนี้แหละนี่ ชึบชับชึบชับกลับมาแล้วจ้า50เพชรนี้แหละตอบโจทย์ นี่ไงเห็นปะไม่เห็นนะครับไม่มีจริงๆด้วย นี่ไงเห็นปะเห็นปะไม่เห็นอีกแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะ ใจเย็น ใจเย็นเข้าไปต้องมาหลอกล่อเกมนิดนึงหลอกล่อหลอกล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเอาพึบพับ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  เอาพึบพับพึบพับตรงนี้ด้วยชึบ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 มาเปิดมาเปิดนี่มาเลยเห็นปะไม่มีแหละ เฮ้ยมันออกมาสิวะรออะไรแล้ว ตัดริบบิ้นไปหลายริบบิ้นแล้วเนี่ย ตัดริบบิ้นไปแล้วไง ก็ตัดริบบิ้นไปเมื่อกี้เนี้ยไม่ใช่หรอเอามาแท็กแมทแท็กแมทนี่แหละแท็กแมทนี้มาแน่นอนมาพึบพับเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วชึบ มาจี้เครื่องรางโชะ เอ้ยไม่มาอีกแล้วว่าเป็นไรอะฮะ โอ้โหมาซิออกมาซิอีก2อันเนี้ยออกมาเฮ้ยมันไม่ออกอ่ะมันเป็นอะไรไม่ออกนะฮะ อยากปิดน้อยๆอ่ะไม่ได้เหรอ ให้ปิดอะไรเยอะแยะแล้ว โอ้ หน้าเกินเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ยอมมาเลย 1,100 เนี่ยไม่ 11,000 เนี่ย อะไรอ่ะก็ออกมาหน่อยไม่ได้หรอ นิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ กักไว้ทำไมอ่ะ อีกกี่อันเนี่ย เฮ้ยอีก2อันที่ไหนอีก3อันนู่น เฮ้ย3ได้ไงอ่ะ ต้อง2ดิ เอ้าทำไม3อ่ะ ต้อง2อันไม่ใช่เหรอโอ้นึกว่าขาด2อันโหหลอกให้ดีใจไม่มีจริงดิ ต้องมีสิ บังคับให้มีนะมีไหมล่ะไม่มีอยู่ดีนะ 1,000 นี้ขอ3อันได้เปล่า มา3อันมา มาเถอะมา มาเร็ว มาสิ มาสิโอ้รออะไรเนี่ย มาสิมาโอ้โห โอ้โห คุณได้รับวัตถุดิบจี้เครื่องรางไม่มีเลย คุณได้รับคุณไม่ได้รับ มาสิล่ะ เฮ้ยมันเป็นอะไรไม่มาล่ะเนี่ยฮะลืมแล้วเหรอเกม เรารีบไปต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป โชะ โชะ ขออีก600นี้ปิดเลยได้ปะ โอ้มันไม่ได้มันจะลงหมื่นอีกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะเกม อะไรขอ 3,000 ปิดไม่ได้ 4,000 ปิดไม่ได้ ต้อง10,000อย่างนี้เหรอ ไม่เอาจากปิดน้อยๆอยากเก็บเพชรไว้อ่ะไม่ได้หรอเกมมาดูกัน โอ้มันไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยมาไหมไม่มาอีกแล้วเนี่ยอีก3อันเองอ่ะ อีก3อันเอง3อันเนี่ย แค่3อันอ่ะ มาไหมสักอันมา สักอันเนี่ยพันนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้ สักอันเดียวอันเดียวก็ได้อันเดียวมาอันเดียวก็ได้1อันขอ1อัน อันเดียวก็ไม่ให้เหรอ โอ้ขี้งกว่ะโอ้โหงกโอ้โหโคตรงกเลยอ่ะโห งกมาก เหลือ10,000เพชรพอดี โอ้ 1,000 ไม่ให้เลยเหรอ ขอพันนี้พันสุดท้ายได้ปะ พันสุดท้าย เฮ้ยเกมบั๊กหรือเปล่า เฮ้ยขอพันสุดท้ายออกมา ออกมาเซ ไม่ออกอ่ะต้องทำไงวะเนี่ย ว่ะไม่ออกจริงๆด้วย 3% ในนี้ออกมา 3% ออกมา เปอร์เซ็นต์เยอะก็แล้วเปอร์เซ็นต์น้อยก็แล้วไม่มีสักอันเลยอ่ะ จะมาล็อกกันแบบนี้ไม่ได้นะ ล็อกกันแบบนี้ไม่ได้นะเกมนะ ดีนะเรามีนาลีมันให้ฟรีมา1อัน โอ้โห อันเดียวโอ้โห ให้แสงมาแล้วแท้ๆเลยไม่บื้มมาสักหน่อยบุ้มบุ้มมาให้เต็มหน้าเลยไม่ได้เหรอ มาลอง100บ้างอะให้โอกาส100หน่อยให้โอกาส100เขาหน่อย มาเลย มาเซ่เนี่ย2อันเนี่ยมีไหมล่ะเฮ้ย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 มาทำไมมาทำไม เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นดิเป็นมากเลยเนี่ย1อันออกมาเถอะ อันหนึ่งสักอันหนึ่งอ่ะอันเดียวก็ไม่ให้หรอ มันเป็นอะไรอะฮะขอแค่เนี้ยขอนิดนิดหน่อยหน่อยยังไม่ให้กันเลยอะโห ไม่ไหวไม่ไหว ขี้งก เอามามามา โอ้ยอันเดียวก็ไม่ให้หรอ ใจร้ายว่ะ ต้องทำยังไงอะเนี่ยฮะ ต้องทำยังไงแกถึงจะมา เกม สปบูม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 เปลี่ยนเป็นผิวแปลว่าผิวไม่เรียกซับเท่าไหร่ เกี่ยวไหมเนี่ย พอๆกับเสาไฟหน้าบ้านแล้วเราอะ ห้ามมีนะเสาไฟหน้าบ้านอยู่ไหนเนี่ยเออนารินาริมาเรียกซับหน่อยมา นาริเรียกซับมาสีชมพูเรียกซับนี่ไง มา1อันก่อนมาอย่างแรก1อัน หรือจะออกมา2อันทีเดียวเลยก็ได้นะ ไม่ว่านะครับแต่ไม่ออกเลยเนี่ยว่าแน่ๆเออ มันมีตัวมาอีก2อัน โอ้อีก2อันมากว่าจะมาได้โอ้เล่นตัวเป็นอะไรเลย เลือกทอยหน้าหลังเออไม่มีในประเทศในประเทศต้องอันนี้อะ ป้องกันขังคุกอะ 40% 45โอ้ก็น้อยอยู่ดีอะ แต่ถ้ามันออกก็ช่วยชีวิตได้เยอะเลยอะ ควรเอาดีป่าวะป้องกันขังคุกเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้พันเรา2,000มาอันเดียว 2,000มาอันเดียว ให้โอกาสอีก 1,000 พอละ พอจริงหรือเปล่า 1,000 นี้มาแน่นอน 1,000 นี้มาแน่นอน มานอนแน่เออนี่ไงเห็นไหมอีกอันเดียวเห็นปะ อันเดียวอีกอันเดียวอันสุดท้ายเพชรหมดแน่เอ้ยมาเออนั่นแหละแค่นี้แหละจบเห็นปะไม่ได้ยากหมดไปกี่เพชรอ่ะรับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อนค่อยว่ากัน เรียบร้อยปิดแล้วไหน early bird อะปิดแล้วโว้ย early bird อยู่ไหนเว้ยนี่เหรอมีอะไรบ้างเว้ยป้องกันขโมย marble โอ้โหไม่ออกหรอกกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเฮ้ยป้องกันขโมย marble เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจถ้าออกนะดูดิกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อเปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเลย แปลว่าวัดดวงเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห 20% ป้องกันขโมย marble จะออกไหมนะ